ด้วย
นั่นมันไม่แต่กล้วยเลย
เออเอาไปก็ได้นะไป ฮะ พอแล้ว
เอาน้ำผิด
เฮ้ยถ้าเราไปมันจะมีเน็ตไหม หรือว่าถ่ายเป็นคลิปให้แม่ๆดู เฮ้ยเราจะไปดูน้ำก่อนบ่ ไป ว่าไปไหมครับ
อยากไปด้วยอยากไปด้วย
ไปบ่หุกไปบ่
เสียงหน่อย เสียงแล้ว
ไอ้ยอ
เราไปเก็บเห็ดด้วยบ่
ใช่ ไอ้เยอะ
แล้วมีดเหรอ
เฮ็ดคือ แล้วมีดล่ะ
ก็ต้องไปเอามีดในครัวเอาเผื่อด้วยเอาเผื่อด้วย
มานี่
เอาตะขอไปด้วยนะ
เอาเนี่ย
เผื่อเจอช้างในป่า จะได้ขึ้นไปขี่
อยู่บ้านห้องเหรออยู่บ้านอยู่ผมอยู่เรียนสาวบ่อยู่ อายุสาว นั่นแหละว่าเจออาเจมมันบอกว่า ที่เรียนอยู่บ้านห้องเหรออยู่บ้าน สาว
อืม อืม
เออ
อืม
ถามเรียนมึง
<laughs> อ่า
บัวทำไมชอบทำนิสัยเหมือนครู
เอ อ
ฮะ
ดีมากลูกดีมาก
ทำไมชอบทำนิสัยเหมือนกัน
เออ ถ้าสนใจตรวจใส่ซะเลย เออ นี่
ฮะทำไมชอบทำนิสัยเหมือนกันลูก
นี่ นี่ ตดได้สุดยอดมากลูก
ฮะ
มีเสียงพร้อมกลิ่น เต็มเต็มเลย
ทำไมชอบทำนิสัยเหมือนครูจริงๆนะตลอดเลยหันตูดมาตดให้ดมตลอดเลยอะ
จริงเหรอ ผมเป็นคนนิสัยงั้นเหรอ เอาไป2 ใบ เดี๋ยวนี้จะได้กินเห็ดไหมเนาะนี่ อย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวเอาหมวกก่อน จะอ้วนจะตีแม่ละ ช้างในบ้านเตรียมปูอยู่
เอามาไปกินเห็ด
จัดเต็มเต็มไปไหนก็น่าไปน้ำนะจ๊ะ ช็อตเด็ดนะ ไปหลาย ซื้อเดี๋ยวเอาแมสก่อนตอนต้องเข้าไปในโรงพยาบาล
เอามานั่ง
เฮ้ยในรถมีแมสอยู่ลืมไป
ในรถมีไหม
มี แมสอยู่ อารมณ์ไปด้วยเหรอ ในรถมีร่มไหม มี
มีอยู่อันหนึ่ง
ยังไม่ถึงแบบปะ เออ
ไปใส่ก่อนไปเบิ่งน้ำ
ไปดูน้ำก่อนอยากเห็นน้ำ
ไปดูน้ำ
เพราะว่าเราไปทำให้แม่ๆอยากไปดูน้ำ
แม่บอกว่าอยากเล่นน้ำ
นี่เอาเราไปล้างด้วยได้ไหมเอาคุมาได้ไหม ไอ้คุ
คูเออโซ่
ทำไม
เอาคูไปล้างรถด้วย
ได้
ได้เอาคูไปสาดเล่นน้ำไป
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริงไปมา
จริง
เอาอะ อืม
เราไปเอาคูก่อน
เอาทำไมรถ ไวไฟนี่ละ
ทำไมเมียนี้มาอยู่นี่ ฮะ ฮะ
ของหนุ่ม นึกว่าเจออะไรในรถเย่
ทำไมหน้าตาดูสดใสจังเลยเนี่ย
ก็มีคนร่าเริงแจ่มใสอารมณ์ดี เออากาศวันนี้แบบดูที่จมูกผมนะครับ เห็นแบบ ไปด้วยค่ะ
ขึ้นรถครับแม่แม่จับรถดีๆนะ
ภาพชัดเสียงชัดไหมครับ เสียงร้อนตัว พูดเล่นแซวเล่นโธ่เอ้ย แม่คิดมากไป ไม่มีล็อกลิฟต์พี่น้องผมเก็บดีแล้ว เสือหน้าใสมากวันนี้ ที่ผมก็หน้าใสทุกวันนะ เห็นไหม ชัดจ้านะไปถึงนู่นอาจจะไม่ชัดนะครับแต่ก็จะพยายาม ไลฟ์ให้ดูนะ เขาอาบน้ำหมดแล้วอะมีไอ้นี่ตลอดเลยอะ
เอา
มันชอบคาชุดนอนไว้ตลอดเลย
เอาก็มีการให้งานติดตัวเราเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสือ ในอยู่ใต้เบาะ โมได้อีก โอ้ เอ๊ เขาไปไหนกันทำไมก็แต่งชุดไทยอะ
ถามเขาว่าล่ะ มาเที่ยวหรือเปล่า
โอ้ยอสมไลฟ์สดอยู่อสมไลฟ์สดอยู่
ผ้าไหมสีเขียวสวยมาก
อสม
เรารู้สึกว่าผ้าไหมสีเขียวสวย
ไลฟ์สด
สีเขียว
ผ้าไหมมีสีเขียวด้วยเหรอโซ่
ดีสิ
มีประตูสีประตูสีเลย
ก็เมื่อกี้ไง
เขาย้อมสีใช่ไหม
ใช่
กลิ่นอันนี้แรงมากเลยกลิ่นไล่ยุงไหม
ไม่กันอยู่ ตาเสือด้วยนะ
ตาเสือ เลย กันยุงตาเสือ
เพราะว่าเห็นเป็นตาเสือก็เลยซื้อมา น่ารักมาก
มีเสือลายเหมือนเมื่อคืนไหม
อันนั้นเสือดาว
ฮะ
อันนั้นเสือสาว
ภาพยังชัดดีอยู่ไหมครับ นี่แหละมันมีปัญหาตรงนี้แหละ เมื่อไหร่จะไป 6G ทีครับผม มันจะได้แบบชัด ไลฟ์สดทีแบบความชัดเปี้ยเลย วันนี้จะเร็วกว่าเมื่อวานนิดนึงนะครับเมื่อวาน กว่าจะขี่ซาเล้งถึงอ่ะโอ้โหนานมาก เมื่อคืนผมโหวตแพ้เหรอ ก็แพ้ครับผมไม่ได้ทำอะไรนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งกติกาไว้ โอ้ ไป โอ้ร้านซ่อมรถ โอ้เจอร้านซ่อมรถแล้ว ไม่อยากจะเมา แต่ค่อยเมาดีกว่า ไปขี่ไป โอ้มีฝรั่งด้วย ภาพยังแจ่มอยู่ไหมครับ เฮ้ยตะลุนหรือเปล่าวะ
แต่เราก็ไม่มีฟองน้ำล้างรถอยู่ดีอะ
รถสาดสาดเลย
ก็ไม่ออก
โอ้ คุณยายจะมาหายัง
ครับ
จะมาหายังอยู่นี่ นะคนบางคนนะฮะเดินมาหาเห็ดกันเยอะเลย เราไปดูว่าระดับน้ำยังโอเคอยู่ไหม มีคนโหวตให้ผม3 คนหรือเปล่า
อืม
3 คน มีโซ่คนหนึ่งอะ แล้วก็มีผมคนหนึ่ง ผมเป็นโคนันอยู่ในกลุ่มครับ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว โอ้น้ำขาวเลย มาบ่ท่านโอ้ยหลายขึ้นใช่ไหมวันเนี้ย
ขึ้น
ใช่ไหม
ขึ้น
โอ้วันนี้น้ำขึ้นนะแม่เมื่อวานไม่ขนาดนี้นะครับ
ขึ้นเลย
วันนี้ขึ้นเยอะเลย ขึ้นแบบมาฝั่งนี้เลย ช้าๆหน่อยลูกพี่ช้าๆหน่อย แต่ว่าน้ำในบ่อนี่ยังไม่โดนท่วมนะแต่วันนี้น้ำขึ้นเยอะเลย
ปูนแน่เห็นน้ำ
โอ้ยพูดแล้วก็คิดถึงไอ้พวกนั้นนะไอ้3ตัว4ตัวไหม
อะไรครับผม
ไอ้เพื่
ผู้จัดการ
อนคุณอะ
เออ
ฉันกดผิดเอง โอ้น้ำขึ้นเยอะมากเลยครับขาวภาพเลย เป็นภาษาอีสานแบบขาวโพลนอ่ะ
เมืองเขาไม่โอ้
อันนี้พวกปลูกหญ้าใช่ไหม
เนี่ย
เขาปลูกหญ้าเหมือนใครเลยวะปลูกหญ้าใส่น้ำเลย
อืม เป็นนวลนี่เหรอ
โอ้โห
ถ้าสมมติว่าเป็นหมู่บ้านเนาะก็จะจมเลยเนาะ
ใช่ตรงนี้มันเป็นที่ราบลุ่ม โอ้ยมีคนดำนาด้วยว่ะ ใช้รถดำนาหรือเปล่าเนี่ย
มองหน้าไง
นี่ไงมองไปข้าวมัน
พูดจาแปลก
โอ้ย sorry ครับ โอ้ขาวมากเลยครับดู เอ้ย
เออน่าจะเอาหม้อมาใส่เนาะ
ป้าโตคุณเคยใส่มองเหรอที่คุณบอกนั่นเอามองมาใส่นี่ผมถามหน่อย
ไม่เคย
ไม่เคย แล้วคุณพูดมาได้ไงว่าน่าจะเอามองมาใส่
เอาก็เห็นพ่อ
คุณบุญหลาย
ไม่ก็เห็นพ่อแกใส่เนาะ
เอาแล้วพ่อแกใส่แล้วคุณเอามาคุณจะใส่เป็นไหม
ๆเป็น
เป็น
เขาก็ใส่เป็น
เออก็มือ
โซ่ใส่มองเป็นเหรอ
ใส่เป็น
เอาก็ใส่หม้อมาพื้อ
ไม่เชื่อ
ก็มันมีรูใช่ไหม
ออกเนาะ เออแล้วก็
เราก็เอาไอ้เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็เอา
เขาก็ได้ยาง เออ
โคนปาดข้างๆให้มัน
เออ
ไหนจอดดูน้ำหน่อยโอ้โห
ม่อง
ภาพยังชัดดีไหมครับแม่ๆครับ เมื่อวานหลายขี่เดี๋ยวเบรก
เอาทำไมน้ำมันไม่ท่วมอ่ะ
หืมท่วมตัว
หน่อยเมื่อวานผมจะพูดอะไรให้ฟัง นี่ผมขี่รถมา ภาพยังชัดดีไหมครับ ผมขี่รถมากับบุญหลายนะ ฟืบ
ไปดูตรงสะพานบ่
ชัดเดี๋ยวเบรกก่อน นี่นะฮะ พอผมขี่รถมาเห็นแล้วรู้ไหมแม่ เห็นอันนี้นะฮะ ยังขำเมื่อวานอยู่เลย เขาบอกรถอีสุ ให้ขี่ฟรี1 เดือนเขาอ่ะ <laughs> ขี่รถมาตอนขากลับไปหลายเบรกหลายเขาว่า เบรกก่อนอีสุขับฟรี90 วันขับก่อนผ่อนทีหลังก็มาจอดแล้วก็มาถ่ายตรงนี้นะครับ แหม มีชื่อเซลล์เลยนะ อันนี้ต้นว่านะครับต้นว่า คือตรงนี้ ไม่ได้กินแน่ข้าวครับน้ำท่วม แต่ส่วนมากจะเป็นเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะไร่ละ 3,000 หรือเปล่าจำไม่ได้ ประมาณนี้นะครับดูน้ำท่วมเยอะมาก วันนี้เป็นโซ่หยุดนะครับวันนี้โซ่ก็หยุดเราจะพาไปดู ตรงบริเวณข้างล่างแต่ไม่รู้ว่า สัญญาณมันจะชัดไหมนะ ตอนนี้ก็เซลล์ก็โทรมานะครับ 4-5 คนนะฮะ ผมก็ รอ <laughs> พอดีมีพี่ที่แกเคยเป็นเซลล์มาก่อนไง แกก็เลยบอกใจเย็นน้องใจเย็น เดี๋ยว ใจเย็นเขาบอกเขาเป็น ยังไงบริษัทเขาก็อยากขายอยู่แล้วแหละนะอยู่ที่ เลี้ยวเขาจะ เสนอดินพิเศษให้กับเราดีที่สุดขนาดไหนนะครับผมก็เวลาเขาเสนอมาก็ให้พี่แกช่วยตัดสินใจว่ามันสุดยัง แกก็บอกยังได้อีกยังได้อีกยังได้อีกก็เลยแบบโอเคยังได้อีกนะครับ วันนี้แหละจะโอ้โห ทำไมน้ำมันขึ้นเยอะอย่างนั้นนะเมื่อคืนฝนตกไหม
โอ้ขึ้นหลายกว่าเก่า
โอ้ ไม่ใช่มันเต็มแล้วบ่เฮ้ยน้ำลง
น้ำลงบาบ่น้ำมันขึ้น
เอ้า ไม่ใช่เมื่อวานมันท่วมตรงนี้ดิ
หมายถึงน้ำในแม่น้ำมันขึ้น
อ๋อน้ำในแม่น้ำมันขึ้น
โอ้ย
เอาแต่เมื่อวานเรามาตรงนี้ท่วมหมดนะครับเนี่ยบริเวณนี้
ก็มันระบายอันนี้ดีมันก็ค่อย
นี่บริเวณนี้นี่คือเนี่ยบริเวณเนี่ย
นี่เมื่อวานมันยังเห็นอันนี้อยู่มื้อนี้มันมาท่วมแล้วมันสิฝนตกมาอีกมันก็สิท่วมไปทันที
ภาพยังชัดดีไหมครับอ๋อแสดงว่าสามสาวโดนน้ำท่วมตรงนี้นี่
แม่น
เราขี่รถไปล้างเลยไหมใกล้
ขี่เข้าไปอันโตดลงเลยบ่
ๆได้เลยลงไปเลย
โตดลงเล่นบ่
จัดไป
รถมีอันชูชีพบ่นี่
ไม่มี
มันไม่เหมือนเรือดำน้ำที่แบบ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
มันจะเป็นหลุมไหมนี่ทับทิม
ตรงนี้ฝั่งนี้ดิ เป็นหลุม
บ่นี่เขาจะลงหม้องนี้
เอาเพิ่มเวลามาตรงนี้วะ
เอ้าก็มึงบอกกูมานี่
เบรก
เออเขาอยากเล่น
เอาโซ่เล่นน้ำ
เบรก ภาพยังชัดดีไหมครับแม่
อันนี้ต้องสปอน
โอ้ แต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานเดี๋ยวว่าอย่างนี้นะเมื่อวาน มันไม่ติดหล่มนะมันเป็นหินลูกรังเลยแม่มันไม่ติดหล่ม โอ้ เมื่อวานน้ำมันท่วมถึงตรงนี้เนาะ เนี่ยบริเวณนี้นะฮะ นี่ มานี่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 แล้วก็ถึงบริเวณนั้นนะครับ เรายังซาเล้งอยู่มาตรงนี้เลยนี่น้ำตรงนี้ท่วมมากเลย นี่ตรงน้ำไหล เมื่อวานฝนไม่ตกไง
แต่แม่เปิดได้
เมื่อวานฝนไม่ตกไงครับมันก็เลย น้ำระบายน่าจะทัน
ค่ะ
โอ้ น้ำขึ้นจริงอ่ะ น้ำขึ้นมาเยอะเลย เห็นแล้วก็น่ากลัวเนาะ ผมไม่กล้าเดินตรงนี้ว่ะ เฮ้ยอย่าไปตรงนั้นนะเว้ย มันเป็นหลุมๆน่าจะดูดไป ภาพยังแจ่มอยู่ไหมแม่ยังแจ่มอยู่ไหม แจ่ม
ว่านอยู่แต่จริงอ่ะ
ฮะ
ว่านตรงใช่
เมื่อวานอยู่ตรงฝั่งนู้นอะวันนี้ขึ้นมาตรงหินนี้แหละ น้ำนี่ก็ขึ้น น่าจะทะลักไปนาข้าวแล้วล่ะครับ ดูแล้วก็น่ากลัวนะ แต่มันเล่นได้อยู่มั้งน้ำบริเวณนี้ ถ้าคนเล่นจริงๆอ่ะ ถ้าคนเขาว่ายน้ำแข็งๆอ่ะ เนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแปรปรวนไหมตรงบริเวณนี้ถ้าเราเล่นจริงๆนะครับ แต่ไหลลงคงจะสนุกน่าดูอ่ะ จิ้วจิ้ว แต่ว่าลดลงได้นะครับ มันไม่ใช่ฝายนะมันเป็นเหมือนกับ เป็นที่ระบายน้ำนะครับ เนี่ยเป็นแม่น้ำเหมือนกับน้ำทุกน้ำก็ไหลลงมา แล้วก็ไหลจากตรงนี้ลงไป นี่ นะก็เป็นน้ำไหลลงไป เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดู ทางน้ำล้นใช่ครับเป็นที่ระบายน้ำ บุญหลายไปหาจับปลาด้วย วันนี้ฝนจะตกอีกแน่ดูจากสภาพอากาศตอนนี้ก็ฝนรินนะฮะ ตอนนี้ก็ฝนริน แต่เมื่อวานพูดถึงที่มาเนี่ยน้ำเยอะกว่านี้มันมาจากนี่เลยเนี่ยตรงเนี้ยขาวหมดเลยดินี่มาดิ นี่ขาวหมดเลย ตอนนี้น้ำวันนี้น้ำอาจจะ ลงแต่น้ำในแม่น้ำมาขึ้นครับ เดินเล่นก่อน ถ้าขนเด็กๆมาเล่นได้คงจะสนุกน่าดู <laughs> แต่มี10 ล้อไหมแม่ เอามาขนบัวมาเล่น โนชื่น มาดูน้ำท่วมครับผม โอ้20 นาทีเดี๋ยวผมไลฟ์สดใหม่แป๊บนึงนะแม่ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวจะพาไปเดินดูตรงแม่น้ำตรงนู้นนะครับ สวัสดีครับ